มันแช่น้ำอยู่เดือนกว่าครับ พัดลมตัวนี้ น้ำท่วมบ้าน ท่วมสูงประมาณนั้นเลย มัน 2 เมตรครับ มันแช่น้ำอยู่ ชุบชีวิตมัน ก็ข้างในนี้ในขดลวดนี้ก็ฉีดน้ำยาคอนแทค ฉีดล้างทั่วเลย ส่วนพวกก้านก็ฉีดสเปรย์โซแนกหล่อลื่นมัน ตอนแรกจับไม่ขยับเนี่ยสนิมขึ้นเต็มเลย ผมจะชุบชีวิตมัน ลองดูว่ามันจะติดไหม เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ไว้แล้ว โอเค รอดครับ รอด มันทำงานครับ เร็วปกติ แสดงว่ามันฟื้นจากความตาย สองตัวนะครับ ช่วยชุบชีวิตมัน